สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมออฟในช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ สำหรับช่องผู้พิชิตอุปสรรคเนี่ย จะเป็นช่องของคนที่ เลิกพนันได้แล้วนะครับ ก็คือเริ่มมีชีวิตใหม่ ผมก็อยากให้ทุกคนมาฟังคลิปแนวนี้นะครับ ว่าเขาเลิกพนันได้อย่างไร เขาต้องเจออะไรบ้าง และแล้ววันนี้ผมเองก็เตรียมเรื่องไว้แล้วนะครับ เป็นเรื่องของน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งชื่อว่าน้องนิดนามสมมุตินะครับ ตัวของน้องเนี่ย เลิกพนันมาได้แล้วพักหนึ่งนะครับ วันนี้ก็อยากจะเอาเรื่องราวของตัวเอง มาถ่ายทอดหรือมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมขอนำทุกคน ไปฟังเรื่องราวของน้องนิด ไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีค่ะพี่ออฟ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ หนูขอเล่าเรื่องของหนูเองนะคะ ไม่ใช่ในฐานะคนเก่ง ไม่ใช่คนที่มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ แต่ในฐานะของผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยทำชีวิตตัวเองพัง เพราะการพนัน หนูชื่อนิดค่ะ ตอนนี้อายุ 41 ปี ทำงานอยู่ในที่แห่งหนึ่ง เงินเดือนประมาณ 22,000 มีแฟน มีลูก2 คน ถ้ามองจากข้างนอก ชีวิตหนูดูเหมือนคนธรรมดาทั่วไป ไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็ไม่ได้ลำบาก แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ตอนหนูอายุประมาณ 37 ปี ชีวิตหนูไม่เหมือนตอนนี้เลยค่ะ ตอนนั้นหนู เป็นคนทำงานจริงจัง ตื่นเช้ากลับบ้านเย็น เงินเดือนเข้าตรงเวลาไม่ได้ฟุ่มเฟือย ไม่ได้เที่ยวหนัก ไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราอะไร หนูมีเงินเก็บอยู่ประมาณ 220,000 เป็นเงินที่เก็บมาทีละก้อน เป็นเงินที่เก็บมาทีละเดือน บางเดือนเก็บได้น้อย บางเดือนแทบไม่เหลือ แต่หนูก็ภูมิใจมาก เพราะมันคือเงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวหนูเอง ตอนนั้นหนูคิดว่า มีชีวิตแค่นี้ ก็โอเคแล้ว มีเงินเก็บมีงาน มีครอบครัว แต่หนูไม่เคยคิดเลยว่าคำว่าการพนัน จะเข้ามาทำลายทุกอย่างที่หนูสร้างมา จุดเริ่มต้นมันไม่ได้รุนแรงนะคะ มันไม่ได้เริ่มจากความโลภ ไม่ได้เริ่มจากความอยากรวยเร็ว มันเริ่มจากความอยากรู้ หนูเห็นคนรอบตัวเล่น เห็นเขาพูดกันว่าเติมนิดเดียว แล้วได้เยอะ เล่นแก้เหงา เล่นแก้เครียด เล่นฆ่าเวลา หนูก็คิดว่าลองดูบ้างคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เพราะหนูมั่นใจในตัวเองมากค่ะ มั่นใจว่าเราไม่ใช่คนแบบนั้น หรือคนที่ขาดสตินะครับทุกคน เราไม่ติดหรอก ครั้งแรกที่หนูลอง หนูไม่ได้เสียเยอะ บางวันได้ บางวันเสีย แต่ยังอยู่ในกรอบที่หนูคิดว่าคุมตัวเองได้ และนั่นแหละค่ะ คือกับดักที่อันตรายที่สุด เพราะช่วงนั้น หนูยังไม่รู้สึกว่าตัวเองผิด ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองกำลังทำอะไรพลาด หนูยังใช้ชีวิตปกติ ไปทำงานกลับบ้าน ดูแลลูก ใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่เริ่มเปลี่ยนไปก็คือความคิดนะครับทุกคน เวลาว่าง หนูเริ่มหยิบโทรศัพท์มาดู เริ่มคิดว่าวันนี้ ลองอีกนิดดีไหม เผื่อได้ เผื่อฟลุก จากเล่นนานๆครั้ง กลายเป็นเล่นบ่อยขึ้น จากเล่นเล็กๆ กลายเป็นเริ่มเพิ่มเงิน ตอนนั้น หนูยังมีเงินเก็บ หนูคิดว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เอาคืนได้ และหนูก็เริ่มเอาเงินเก็บออกมาใช้ทีละนิด ทีละนิด โดยที่ยังไม่รู้ตัวเลยว่ามันกำลังจะหมด พอเสีย หนูก็คิดแค่อย่างเดียวคือต้องเอาคืน นี่ไงครับทุกคน ความคิดแบบนี้เกิดกับทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ใช่เอาคืนเพื่อรวยนะคะ แต่เอาคืนเพราะเสียดาย เสียดายเงินที่เคยเก็บมา เสียดายความเหนื่อยที่ผ่านมา หนูเริ่มเล่นด้วยอารมณ์ ไม่ใช่เหตุผล ยิ่งเสีย ยิ่งอยากได้คืน ยิ่งอยากตามคืน ยิ่งเล่นหนักขึ้น เงินเก็บที่เคยมี 220,000 มันค่อยๆหายไป แบบที่ตัวหนูไม่กล้านับ ไม่กล้าดูยอด ไม่กล้าเปิดบัญชี ตอนนั้นหนูเริ่มเครียด แต่ก็ยังไม่หยุด เพราะในหัวหนูคิดว่าถ้าได้สักครั้ง ทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม แต่ความจริงคือมันไม่เคยกลับมา เงินหมด หนูก็เริ่มไปยืม ยืมคนใกล้ตัว ยืมแบบไม่กล้าบอกความจริงทั้งหมด ก็คือต้องไปโกหกเขาก่อนนะครับทุกคน บางครั้งโกหกว่าเอาไปใช้อย่างอื่น ทั้งที่ในใจรู้ดีว่ามันเอาไปเล่น หนูเริ่มเป็นหนี้ ทั้งหนี้รายวัน หนี้คนรู้จัก รวมๆแล้วประมาณ 40,000 บาท หนูเริ่มเครียดมาก แต่ก็ยังไม่กล้าบอกใคร โดยเฉพาะแฟน หนูกลัวเขาผิดหวัง กลัวเขามองหนูไม่เหมือนเดิม กลัวครอบครัวเสียใจ และในความกลัวนั้น หนูเลือกทำสิ่งที่ผิดที่สุดก็คือปิดบังนะครับทุกคน ยิ่งปิดก็ยิ่งเครียด ก็ยิ่งคิดหนัก ยิ่งหนีไปเล่นนะครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ เหมือนพวกเราทุกคนหรือเปล่า ตอนนั้นหนูเอาทองไปจำ 1 บาท ได้เงินมาประมาณ 30,000 กว่า หนูคิดว่าเอามาแก้ปัญหาก่อน เดี๋ยวค่อยหาเงินไปไถคืน แต่สุดท้ายเงินก้อนนั้นก็หายไป เหมือนเงินก้อนอื่นๆ นี่แหละครับทุกคนดูให้ดีนะครับ หนูยังยืมแม่อีก 4,000 บาท ทั้งที่ในใจรู้สึกผิดมาก แต่ก็ยังทำ เพราะตอนนั้นหนูไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว หาทางออกไม่ได้แล้วนะครับทุกคน และจุดที่พังที่สุด คือวันที่หนูเสียเงินประมาณ 40,000 บาทภายในวันเดียว วันนั้นหนูจำได้แม่นมาก หนูรู้สึกเหมือนโลกมันหยุดหมุน หัวมันโล่ง มือมันสั่น ใจมันสั่น พูดไม่ออก หนูนั่งมองหน้าจอแล้วถามตัวเองว่า เรามาทำอะไรที่ตรงนี้ หนูไม่กล้าร้องไห้ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าบอกใคร วันนั้น หนูรู้ตัวแล้วว่าหนูไม่เหมือนเดิม หนูไม่ใช่คนที่ควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป แต่ถึงจะรู้หนูก็ยังไม่กล้ายอมรับ ยังไม่กล้าพูด ยังไม่กล้ารับสารภาพนะครับทุกคน หนูยังฝืนใช้ชีวิตต่อทั้งที่ข้างในมันพังหมดแล้ว และนี่คือช่วงชีวิตของหนูก่อนที่หนูจะตัดสินใจหยุด ก่อนที่หนูจะเริ่มเผชิญหน้ากับความจริง ช่วงที่หนูยังคิดว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นเอง ก็คือเก็บเงียบนะครับทุกคน แต่ความจริงคือถ้าวันนั้นหนูไม่หยุด หนูคงไม่ได้มานั่งเล่าเรื่องนี้ในวันนี้ หลังจากวันที่แฟนรู้ หลังจากวันที่หนูยอมรับกับตัวเองว่าหนูไปต่อไม่ไหวแล้ว ชีวิตมันไม่ได้ดีขึ้นทันทีนะคะ มันไม่ได้โล่งไม่ได้สบาย มันหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะต่อให้เลิกเล่นได้ แต่หนี้มันยังอยู่ครบ ตอนนั้น หนูมีหนี้นอกระบบอยู่ 40,000 บาท เป็นหนี้ที่โทรมาได้ทุกวัน ทักมาได้ทุกเวลา ทำให้หนูรู้สึกกลัวตลอดเวลา กลัวว่าจะโดนด่า กลัวว่าจะโดนกดดัน กลัวว่าคนรอบข้างจะรู้ ก็คืออายเขานะครับทุกคน นอกจากนั้นก็ยังมีทองที่เอาไปจำ 1 บาท ได้เงินมา 30,000 กว่า และก็ยังมีเงินที่ยืมแม่มาอีก 4,000 บาท ทุกก้อน มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือความรู้สึกผิดที่หนูแบกอยู่ทุกวัน เงินเดือนหนูตอนนั้น 22,000 บาท ถ้าถามตรงๆ เลย มันไม่พอแน่นอนค่ะ แต่หนูไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เพราะหนูสัญญากับตัวเองว่า จะไม่กลับไปเล่นพนันอีก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม สิ่งแรกที่หนูทำ ไม่ใช่หางานเสริม ไม่ใช่หาทางกู้เพิ่ม แต่คือเรียงลำดับหนี้ใหม่ทั้งหมด หนูนั่งเขียนเลยค่ะ ว่าตอนนี้เป็นหนี้ใครบ้าง ก้อนไหนดอกโหด ก้อนไหนเป็นหนี้ใจ ก้อนไหนรอได้ ก้อนไหนรอไม่ได้ หนี้ที่หนูกลัวที่สุดก็คือนอกระบบค่ะพี่ออฟ เพราะมันไม่เหมือนหนี้ธนาคาร มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือแรงกดดันทุกๆ วัน ก็คือเวลาเขาโพสต์ประจานนะครับ นี่แหละครับ มันคือแรงกดดันของน้องในตอนนั้นนะครับทุกคน หนูเลยตัดสินใจว่าจะเอาเงินเดือนส่วนใหญ่ไปจัดการหนี้ก้อนนี้ก่อน แม้จะรู้ว่าชีวิตมันจะตึงมากก็ตาม ตอนนั้นหนูเลือกจ่ายให้เขาเดือนละ 8,000 บาทนะครับทุกคน ในเงิน 8,000 บาทนั้น หนูขอให้ตัดต้น 4,000 บาท อีก 4,000 เป็นดอก มันไม่ได้ดีที่สุด แต่มันคือสิ่งที่หนูไหว และที่สำคัญคือ หนูไม่หนี หนูไม่หาย หนูไม่โกหก แค่อยู่ตรงนี้อย่างเดียวก็คือยกขาตั้งคู่ พุ่งชนอุปสรรคนะครับ พุ่งชนปัญหานะครับ ชีวิตหนูก็เครียดน้อยลงไปเยอะ เพราะอย่างน้อยหนูรู้ว่าหนูกำลังรับผิดชอบอยู่ ส่วนทอง1 บาทที่จำไว้หนูไม่ได้คิดว่าจะไถ่คืนทีเดียว เพราะถ้ารอให้มีเงินก้อน หนูรู้ตัวเองดีว่า เดี๋ยวก็จะมีเหตุให้เงินหายอีก เพราะทุกครั้งอ่ะน้องผู้หญิงคนนี้ก็เป็นแบบนี้ครับ ว่าจะเอาเงินไปไถ่ทอง เห็นคำว่าจะไหม แต่สุดท้ายก็เอาเงินไปเติมเล่นครับ ทุกครั้งเลย ไม่หมดสักทีครับ แต่มาคราวนี้น้องตั้งใจจริงนะครับ เพราะว่ายอมรับสารภาพกับครอบครัวแล้วว่าติดพนัน ก็เลยเลือกใช้วิธีนี้ครับ หนูเลยเลือกวิธีง่ายๆ มีเงินเมื่อไหร่ เอาไปตัดต้นเมื่อนั้น บางเดือน 1,000 บางเดือน 2,000 ไม่สนว่าจะช้า ขอแค่ไม่ถอยหลังนะครับ ก็คือมีเงินจ่ายเขาบ้างนะครับ เงินแม่ 4,000 บาท หนูเลือกคืนก่อนเป็นอันดับแรก เพราะมันไม่ใช่แค่หนี้เงิน แต่มันคือความไว้ใจนะครับ หนูไม่อยากโกหกแม่อีก ไม่อยากหลบหน้า ไม่อยากรู้สึกผิดทุกครั้งที่โทรคุย ช่วงนั้นชีวิตหนูเรียกว่ารัดเข็มขัดสุดๆ ก็คือประหยัดสุดๆนะครับทุกคน กินข้าวง่ายๆ ไม่ซื้อของออนไลน์ ไม่ออกเที่ยว ไม่เข้าสังคม เพื่อนชวนไปไหน หนูก็ปฏิเสธ ไม่ใช่เพราะหยิ่ง แต่เพราะหนูไม่มีเงินค่ะพี่ออฟ และไม่อยากเอาเงินไปเสียกับอะไรที่ไม่จำเป็น เห็นไหมครับ เวลาเราใช้หนี้เขา หรือเรามีสติ เราจะเห็นคุณค่าของเงินเลยนะครับ ว่าสิ่งที่ผ่านมาน่ะเราใช้จ่ายอย่างไร แล้วถ้ายิ่งนึกถึงเงินที่เสียจากการพนันด้วย โอ้โห ยิ่งเจ็บช้ำนะครับ ก็คือมันไม่ได้อะไรเลยนะครับ ต่อเลยนะครับ มีหลายวันมาก ที่เงินในบัญชีเหลือไม่ถึงพัน มีหลายคืนที่หนูนั่งคิดว่าทำไมชีวิตต้องมาอยู่จุดนี้ แต่ทุกครั้งที่คิดแบบนั้น หนูก็จะบอกกับตัวเองว่าอย่างน้อยวันนี้กูก็ไม่เล่นการพนัน มันเป็นประโยคสั้นๆ แต่ช่วยหนูได้มากจริงๆค่ะ สิ่งหนึ่งที่หนูทำเด็ดขาดคือ หนูไม่เก็บเงินไว้กับตัวเอง นี่คือสิ่งที่ผมย้ำเตือนเสมอ เงินเดือนออกหนูโอนให้แฟนช่วยดู หรือเอาไปจ่ายหนี้ทันที หนูไม่โหลดแอปพนัน ก็คือไม่เข้าเกมนะครับ ไม่เข้ากลุ่ม ไม่อ่านโพสต์ชวนเล่น ไม่ดูคลิปโชว์กำไร เพราะหนูรู้ดีว่าแค่เห็นหัวมันก็เริ่มคิดแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนตัวเองเคยพลาดแบบนี้นะครับทุกคน ช่วงแรกๆ มันทรมานมากนะคะ เหมือนคนเลิกบุหรี่ เหมือนคนเลิกเหล้า มันกระวนกระวาย มันอยากเติม อยากเล่น มันคิดถึงความรู้สึกตอนที่เคยชนะ แต่หนูต้องยอมรับความจริงว่าความรู้สึกดีๆ นั้น มันแลกมาด้วยชีวิตทั้งชีวิต หนูใช้เวลาหลายเดือน กว่าหนี้จะค่อยๆ ลดลง กว่าจะเริ่มหายใจโล่งขึ้น กว่าจะเริ่มนอนหลับได้ โดยที่ไม่ต้องสะดุ้งทุกครั้งที่โทรศัพท์ดัง ทุกครั้งที่ยอดหนี้ลดลง แม้จะนิดเดียว หนูรู้สึกภูมิใจมาก ภูมิใจที่ตัวเองไม่หนี ไม่โกหก ไม่หลอกใครอีก มันไม่ได้เร็ว มันไม่ได้สวย แต่มันจริง ใช่ไหมครับทุกคน ก็คือมีวินัยในการจัดการเรื่องหนี้ และมันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่หนูรู้สึกว่าหนูกำลังแก้ปัญหาจริงๆ ไม่ได้หนีปัญหา นั่นแหละ ผมอยากให้ทุกคนน่ะฟังเรื่องนี้เอาไว้ คือตัวของน้องเนี่ย ก็ไม่ได้มีเงินเดือนสูงนะครับ 22,000 แล้วน้องก็พยายามแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองมาโดยตลอด เลือกสู้กับความจริงนะครับ แต่น้องไม่เลือกสู้กับใจตัวเอง ใจตัวเองนะอยากเล่นนะครับ ในตอนนั้นตามที่น้องเล่าให้ผมฟังนะครับ หลังจากที่หนูค่อยๆ ทยอยจ่ายหนี้ไปทีละก้อน ทีละเดือน หนูไม่รู้ตัวเลยนะคะ ว่าชีวิตมันกำลังเปลี่ยน มันไม่ได้เปลี่ยนแบบดีใจ ไม่ได้มีเสียงปรบมือจากคนรอบข้าง แต่มันเปลี่ยนแบบเงียบๆ เงียบจนวันหนึ่ง หนูมานั่งนับดู แล้วรู้ว่าหนี้ก้อนสุดท้าย มันหมดแล้วค่ะพี่ออฟ ตอนนั้นความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ดีใจนะคะ แต่เป็นความว่างเปล่า หนูนั่งนิ่งๆ อยู่พักใหญ่ เหมือนคนที่เพิ่งหยุดวิ่งมาราธอน ทั้งเหนื่อย ทั้งโล่ง แต่ก็ยังไม่กล้าเชื่อว่ามันจบแล้ว หรือมันเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ หนูไม่ได้รีบใช้ชีวิต ไม่ได้รีบซื้อของอะไร ไม่ได้รีบฉลอง เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา เงินทุกบาทที่เข้ามา มันเคยเป็นของที่ต้องระวัง สิ่งแรกที่หนูรู้สึกได้ชัดมากก็คือ หนูนอนหลับสบายขึ้น หรือนอนหลับสนิทขึ้นนะครับทุกคน ไม่ต้องตื่นมากลางดึก เพราะคิดถึงเรื่องเงิน ไม่ต้องคอยดูมือถือว่ามีใครทวงหนี้ในเฟซหรือในไลน์หรือเปล่า ไม่ต้องกลัวเสียงแจ้งเตือนจากธนาคารนะครับ หนูเริ่มกลับมาทำงานได้เต็มที่ ทำงานแบบไม่ต้องคิดว่าวันนี้จะเอาเงินจากตรงไหนไปโปะหนี้ สมองมันโล่งขึ้นเยอะมาก เหมือนมีพื้นที่ให้คิดเรื่องชีวิตดีๆจริงๆ ความสัมพันธ์กับแฟนก็ค่อยๆดีขึ้น ไม่ใช่เพราะเขาลืมอดีตนะคะ แต่เพราะหนูไม่โกหกเขาอีกแล้ว หนูเริ่มพูดความจริง พูดในวันที่เหนื่อย พูดในวันที่ท้อ ไม่ต้องทำเป็นเข้มแข็ง ไม่ต้องสร้างภาพว่าหนูไหว และพอหนูซื่อสัตย์กับตัวเอง คนรอบข้างๆ ก็คือครอบครัวนะครับ เขาก็เริ่มเชื่อใจกลับมาเอง มันไม่ได้เร็ว แต่มันจริง จำเอาไว้นะครับทุกคน เมื่อเวลาผ่านไปคนในครอบครัวเนี่ย เขาจะเชื่อใจเราเองนะครับ ขอให้เรามีวินัยทำให้จริงก็พอนะครับ ต่อเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่หนูได้เรียนรู้จากการหลุดออกมาจากหนี้คือ ความสุขไม่ได้เกิดจากเงินที่ได้เพิ่ม แต่มันเกิดจากเงินที่ไม่ต้องหนีอีกแล้ว ทุกวันนี้หนูยังไม่ได้รวย ยังไม่ได้มีเงินเก็บเยอะ แต่หนูรู้จักใช้เงิน รู้จักหยุด รู้จักพอ หนูตั้งกติกาให้ตัวเองง่ายมากค่ะ ถ้าเป็นเงินที่ต้องเสี่ยง เงินที่ทำให้หัวใจเต้นแรง เงินที่ทำให้คิดว่าเอาอีกนิด หนูจะไม่แตะมันเลย ไม่ใช่เพราะหนูเก่ง แต่เพราะหนูจำได้ดีมากกว่า เพราะว่าถ้ามีเงินเมื่อไหร่ก็จะมีความคิดอยากได้นิดอยากได้หน่อย และทีนี้ได้กำไรเต็มที่ก็ไม่น่าจะเกิน 4-5 วันนะครับ ตลอดการหวนในครั้งหลัง และหลังจากนั้นก็หมดเหมือนเดิม สุดท้ายก็เป็นหนี้ หนี้ก็ไม่ถูกเคลียร์นะครับทุกคน วันที่หนูพัง หนูรู้ดีว่ามันเจ็บแค่ไหน หนูยังมีวันที่เผลอคิดถึงอดีตบ้างนะคะ มีความคิดแวบๆว่า ถ้าวันนั้นแตก ถ้าวันนั้นหยุดเร็วกว่านี้ แต่หนูไม่โทษตัวเองอีกแล้ว เพราะการโทษตัวเอง มันไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้น ฟังดีนะครับ อย่าโทษตัวเอง เสียแล้วเสียไปเริ่มต้นใหม่นะครับ มีแต่การรับผิดชอบหรือการมีวินัยเท่านั้นแหละ หรือการลงมือทำที่พาหนูมาถึงตรงนี้ ใช่ไหมครับทุกคน มันไม่มีใครช่วยเหลืออะไรเราได้นะ เราต้องลงมือทำเองนะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ด้วยการลงมือทำนะครับทุกคน ถ้าวันนี้มีใครกำลังฟังอยู่ และคุณยังจมอยู่กับหนี้ ยังรู้สึกว่าชีวิตมันหนัก หนูอยากบอกว่ามันไม่ได้จบในวันเดียว มันไม่ได้หายไปเพราะคลิปเดียว แต่มันเริ่มได้ตั้งแต่วันที่คุณยอมรับความจริง หนูไม่ได้ชนะพนัน แต่หนูชนะใจตัวเอง ในวันที่ยอมแพ้กับมัน นี่คือสิ่งที่ผมเน้นเสมอว่า เว็บพนันไม่ได้กลัวคนเล่นได้นะครับ เขากลัวคนที่เลิกได้แล้วก็ยอมแพ้นะครับทุกคน วันนี้หนูยังต้องเดินต่อไป ยังต้องระวัง ยังต้องมีสติทุกวัน แต่หนูมั่นใจอย่างหนึ่งว่า หนูจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมอีกแล้ว เพราะหนูรู้แล้วว่าชีวิตที่ไม่ต้องหนี มันมีค่ากว่ากำไรใดๆ ในโลกนี้จริงๆ จำประโยคสุดท้ายให้ดีนะครับทุกคน ชีวิตที่ไม่ต้องหนี มันมีค่ากว่ากำไรใดๆ ในโลกนี้จริงๆ ผมไม่อยากให้ทุกคนหนีความจริงเพราะอะไร บางคนมองว่าเป็นหนี้เขาอยู่ 50,000 หรือ 100,000 สามารถจัดการหนี้สินได้อย่างแน่นอน ใช่ไหมครับ คุณรู้ไหมว่าทำไมคุณถึงคิดแบบนี้ เพราะคุณคิดว่าพนันมันมีเล่นทุกวัน แต่ตอนนั้นคุณยังไม่มีทุน สมมติถ้าคุณมีทุนเมื่อไหร่ คุณอาจจะเล่นได้กำไรแล้วนำเงินมาใช้หนี้ คือคุณคิดแบบนี้ ผมบอกหลายคลิปมาก ว่าถ้าเรามีความคิดแบบนี้เมื่อไหร่ นั่นคือเราหมดตัวแน่นอน นั่นคือการขุดหลุมฝังศพตัวเองไปเรื่อยๆ หนี้มันเกิดขึ้นทุกหลุมครับ แล้วคุณก็ขุดใหม่เรื่อยๆ และแต่ละหลุมเนี่ยไม่ได้ถูกกลบเลย และในที่สุดบางครั้งคุณก็เดินมาตกหลุมเก่าของตัวเอง ในที่นี้หมายถึง เอาเงินน่ะ ไปปิดหนี้เขาได้แค่บางส่วน ย้ำนะแค่บางส่วน ตอนนั้นก็คิดว่าอีกบางส่วนเดี๋ยวหากำไร มาปิดเขา แต่พอเสีย ก็กลับไปเอาใหม่ สุดท้ายก็เต็มวงเงิน จากเจ้าที่หนึ่ง ไปหาเจ้าที่สอง จากเจ้าที่สองไปหาเจ้าที่สาม อ่ะ สมมติผมให้เต็มทั้งหมด6เจ้า ทีนี้พอ6เจ้าเต็มมี6หลุม ทีนี้ก็เริ่ม แสวงหา หนทางต่อ อย่างเช่น บัตรเครดิต หรือไม่ก็ญาติพี่น้อง ถ้าเขาให้มา คุณก็คิดว่าจะเอามาจัดการเรื่องหนี้ที่คุณขุดเอาไว้ หรือคุณ ยืมเขาเอาไว้ แต่เชื่อไหมครับ ว่าหนี้เหล่านี้ไม่ถูกเคลียร์จริงๆ คุณจะต้องนำเงินไปเล่นก่อน ถ้าได้กำไรคุณก็ยังไม่เคลียร์ เพราะคุณก็คิดว่ากำไรนั่นก็คือเอาไว้เป็นทุนในการเล่นเดี๋ยวค่อยเคลียร์ และในที่สุดมันก็จะต้องมีวันพลาดครับ ก็คือหมดเงิน แล้วก็ไม่ได้อะไรสักอย่างเลย อย่างที่ผมเคยบอกคำพูดของนักพนัน มีค่าเหมือนพันล้าน แต่การกระทำไม่มีค่าอะไรเลย แม้แต่สลึงหนึ่งยังมีค่ามากกว่านะครับ ไม่มีอะไรดีเลย ความคิดที่ออกมาเนี่ย เอาง่ายๆว่าถ้าถูกเขียนออกมาเนี่ยนักปราชญ์ยกนิ้วให้ว่าเก่งจริง แต่การกระทำเท่านั้นแหละ ที่ไม่ได้เรื่องเลย ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง ใช่ไหมครับทุกคน เพราะอะไรเพราะความมั่นใจเพราะความโลภ เพราะการโกหก และอีกหลายๆอย่างที่อยู่ในตัวของเรา เพราะฉะนั้นแล้วผมอยากให้ทุกคนดูคลิปนี้เอาไว้ น้องเขาก็ไม่ได้เป็นหนี้เยอะนะ แต่ทุกคนดูครับ กว่าเขาจะเคลียร์ได้ เขาต้องรับเรื่องกดดันอะไรหลายๆอย่าง ทั้งแฟนทั้งครอบครัวเพื่อนร่วมงาน และอีกหลายเรื่อง แต่พอเขาเลิกได้แล้ว เขารู้สึกว่าการที่เขาไม่ต้องหนีเนี่ย มันมีค่ากว่ากำไร ในการพนันอีก เมื่อก่อนน้องมองว่า กำไรในการพนันเนี่ย มันเป็นอะไรที่สุดยอดสำหรับตัวของน้อง คือมันหาง่ายมันได้เร็ว แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ การไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐ อยากกินอะไรก็ได้กิน แล้วก็นอนหลับสนิทในทุกๆวันนะครับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนนะตั้งใจเลิกพนันวันต่อวันเหมือนน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนทำได้อย่างแน่นอนครับ มันอยู่ที่ว่าใครจะลงมือทำก่อนใครเท่านั้นเองนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องนิดนะครับ สู้ต่อไปก็ขออวยพรให้มีชีวิตที่ดี รวมถึงทุกคนด้วยนะครับ ถ้าใครกำลังเลิกใหม่ๆ ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ก้าวไปข้างหน้าเหมือนน้องนิด แล้วก็เลิกพนันได้นะครับ ทุกๆคน โอเคนะครับ ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ